จังหน่อย สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วพี่น้อง พร้อมตาหนวดมื้อนี้ เอ้า มาเวลาเที่ยงๆ คือเก่าพี่น้อง ภาพอาจสิย้อนแสงเลยพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทั้งน้องแดดแฮงแบบแจ่มเลย ได้เมนูตำบักม่วงพี่น้อง นี่ นี่ตำบักม่วง เอาให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ หน่อย ยอด อู้ ตำบักม่วงปิ้งไก่พี่น้อง ตำบักม่วงปิ้งไก่ ปิ้งขา ปิ้งเครื่องในได้บาด เอาแซ่บๆ กันเลย เด็กมาเด็ก มาเด้อพี่น้อง งัวพี่มูลห่างแล้วบ่อยู่ได้พี่น้อง มีแต่ไปก็ไป เอา ก่อนที่ชมคลิปก็ฝากคือเก่าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ใส่กับข้าวเหนียวมานี่ อู้ ข้าวเหนียวมาอีกแล้วพี่น้อง ขาวจั๊วะเลย มาเด้อพี่น้อง ข้าวเที่ยงกัน เป็นไง มาเห็นบ่ อู้ ย้อนแสงแน่พี่น้อง ได้ที่จำเป็น สดเอาหน่อย ปิ้งไก่แบบหลายพี่น้อง เรื่อยๆ เลย ปิ้งเองมันยังสะใจเนี่ย ซื้อเขากินชิ้นเดียวกับ 20 30 เนาะ เนาะ แซ่บ ตำบักม่วงพี่น้องอันนี้ มันตั้งลมดีหม่องนั่นนี่
ลมโชยดีจัง
มันโน่น มันอยู่ทางโน่นพี่น้อง บนขวด <laughs> ลมดี ใบไม้ยาวๆ เลย แต่ว่าเวลาพายุอิหยังมาก็เสียงเนี่ยอาจสิไปก่อนหมู่นะ <laughs> สดเอาหน่อย สดเอา สดเยอะๆ สมไปรวย บ่เผ็ดปานใดมื้อนี้ แจ่วหน่อย อะไรวะ
น้ำมัน
ปิ้งตับเน้นๆ จ้ะ ต้องยุบต้องสด เฮ็ดจั่งใด๋สิได้กินไก่เกินพี่น้อง ไก่ป่านี่ โอ้ย มันหลายแฮงอีหลีว่ะ เป็นร้อย
เอาไม่ได้พี่
ความที่แจ้งมันคันไหม ทุกทิศทางเลย ทุกหม่อง โอ้ย เฮาแค่ได้กินตัวเดียว มาอยู่นี่ มันออกไปหน้าถนนรถเหยียบ <laughs> บ่ได้มีวิชาหยังหากินมันเด้ รถเหยียบมันพูนอยู่หน้าโน้น ไปเก็บไว้ <laughs> หว่านแหก็บ่ทันมัน มองมาใส่เอาบ่ เขาว่ามันบ่เข้าเลย ปกติมันก็ว่าบ่เข้า บ่ถืก มันฮู้ การมองมันฮู้ เบิดปัญญา ก็เอาข้าวให้มันกินเท่านั้นตั๊ว <laughs> หว่านข้าวให้มันกิน เลี้ยง
ผมยานอนรับ
เลี้ยงเอาเลย มากินข้าวยามมื้อเช้ายามมื้อแลง อู้ เอาพริกบ่ เอาพริก บ่สู้ โอ้ บ่กินเนื้อขามัน ขาไก่ กินแบบหนังจีนเลย เอ้า ใส่จวดๆ ลงไป ซดเอาแจ่ว
โอ้ย หมด
เดี๋ยว มันต้องแซ่บ แห้งเอา ผลไม้พี่น้อง ของหวาน ของหวานหลังอาหาร เสิร์ฟตอนอาหาร หลังอาหาร <laughs> ไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็ย่องต่อกับตาหนวดยาวๆไปเลย ฝากพี่ตอนน้องจักหน่อย มักก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับ ผมกับตาหนวดลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ขอมีเหมียว <laughs> เอาอีเหมียวอยากมา
จะขอกล้องเขา
เออ กดหัวไว้ก็บ่ฟัง